ดวงจันทร์ห่างจากโลกประมาณ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตร เฮ้ย เฮ้ย ดวงดาวที่ยากลำบากและโดดเดี่ยว ดวงดาวที่สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอาศัยได้ ก็ได้พบเข้ากับสิ่งนั้น ตัวฉันในที่แห่งนั้น บันทึกโลก ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
I never thought it felt this good without you, without you. 'Cause I know I need highest standards, deserve highest standards, will reach highest standards without you. 'Cause I know I need highest standards, deserve highest standards, and will reach without you. Why don't you tell this to somebody who cares? Highest standards. 'Cause I know I need higher standards, deserve highest standards, and will reach without you.
ใบหน้าของฉันถูกเผาตั้งแต่เมื่อตอนเด็ก
แม่ขอโทษนะ ถ้าเพียงแค่แม่ไปช่วยลูกได้อะ
เหตุเกิดเพราะฉันเกิดมาจากแม่ผู้เป็นภรรยาลับ ๆ จึงถูกมองว่าเป็นตัวเกะกะ
โชอิจิ ฟังแม่นะ
ผมไม่มีวันให้อภัยเด็ดขาด ผมไม่เป็นไรฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดผู้หญิงคนนั้นว่าอะไรคุณแม่
อย่าจมปักอยู่ในความเกลียดชังของตัวเองเลยนะ ตามหาเพื่อนแท้และไล่ตามความฝันเถอะ ชีวิตคนเรานั้นช่างสั้นนะ
ผมน่ะ
ความฝันของลูกคืออะไรหรอ โซอิจิ นั่นจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะคนพวกนั้นยังไงล่ะ
ผมอยากรู้เรื่องสิ่งต่างๆภายนอกโลกใบนี้ฮะ อยากเป็นนักบินอวกาศ
แม้หนทางจะยากลำบาก แต่แม่ก็จะคอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะ ถ้าอย่างนั้นก็ไล่ตามความฝันซะนะ คอยบันทึกสิ่งอัศจรรย์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันข้างหน้า นี่คือของขวัญอำลาจากแม่ยังไงล่ะ
นะ นะ นี่มันเครื่องบันทึกเสียงเหรอฮะ
แม่หวังว่าสักวันลูกจะเจอกับใครสักคนที่เข้าใจลูกนะ สิ่งเดียวที่แม่เสียใจก็คือการที่ต้องทิ้งให้ลูกอยู่คนเดียว
ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากลงจอด ณ สองกิโลเมตรจากฐาน ในทิศตะวันตกเฉียงใต้ ผู้บันทึก มาวาทาริ โชอิจิ บันทึกดวงจันทร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายมนุษย์ ขณะที่สำรวจพื้นผิวของดวงจันทร์ มันจะสามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพของดวงจันทร์ได้ ดูเหมือนว่า เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โทษที่ทำให้ตกใจนะ ได้ยินชัดหรือเปล่า ยืมใช้ลำโพงหน่อยนะ ก็ที่นี่เสียงเดินทางไม่ได้นี่นา
นี่นี่เธอคือมนุษย์ต่างดาวอย่างนั้นเหรอ
<laughs> นั่นสินะ คงอย่างนั้นแหละนะ แล้วนายน่ะ มาจากดาวเคราะห์ดวงนั้นสินะ
เนี่ยเออโลกอ่ะเออใช่แล้วล่ะ
นี่ ช่วยเล่าเรื่องของโลกให้ฉันฟังหน่อยจะได้ไหม
จะจะจะบุกโลกงั้นเหรอ
ฮะ ทำนายนี่น่าสนใจจังนะ ทำไมถึงคิดไปแบบนั้นกัน อย่าได้กังวลไปเลย ฉันไม่สามารถไปที่โลกนั้นได้ เพราะโลกนั้นเป็นดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาด ชั้นบรรยากาศเรียกอย่างนั้นหรือเปล่านะ ฉันไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับมันได้นะ ก็นะ ถ้าฉันยึดครองร่างของนายไปก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ
เอ๊ะ
ไม่ทำหรอกนะ
ถ้าถ้างั้นทำไมถึงอยากรู้ล่ะ
เป็นเวลานานแสนนานที่ฉันคอยออกตามหามาตลอด ตลอดเลย สิ่งมีชีวิตอื่นนอกจากตัวฉันเอง ฉันได้ออกตามหามาทั่วทั้งจักรวาล ออกเดินทางทั่วทั้งจักรวาลเพียงลำพัง มันโดดเดี่ยวมากเลย ความโดดเดี่ยวชั่วกัลปาวสาน และในที่สุดเมื่อได้พบเข้า กลับเป็นเพียงสถานที่เดียวที่ฉันไปไม่ได้ ฉันจึงคอยเฝ้ามองดูจากตรงนี้ยังไงล่ะ ฉันอยากจะเรียนรู้บนโลกนั้นเป็นยังไง สปีชีส์ของพวกนายเอาตัวรอดกันยังไง รวมไปถึงนิสัยของมนุษย์ด้วย
เข้าใจแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะเธอบอกว่าเดินทางมาทั่วจักรวาลเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
ได้ได้เห็นดาวเคราะห์แบบไหนมาเหรอมีอะไรพิเศษข้างนอกนั่นไหม
แหม เหมือนว่านายจะสนใจในสิ่งที่ฉันเคยเห็นมาสินะ ถ้างั้นก็มาสนทนากันเถอะ แบบนี้บนโลกเรียกว่ายังไงนะ เพื่อนเหรอ
<laughs>
นี่คือมาเรีย จากฐานเอมาเนียนะ มาวาทาริ การสำรวจวันนี้น่าจะสิ้นสุดแล้วใช่ไหมพบเจอสิ่งผิดปกติบ้างเปล่า
อะเปล่าเปล่าไม่มีอะไรเดี๋ยวจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละฉันจะกลับมาพรุ่งนี้เราอยู่ตรงนั้นล่ะ
เออจะตั้งตารอเลยล่ะ ไว้เจอกันนะ
ฐานดวงจันทร์เอมาเนีย ณ โรงอาหาร
เออบันทึกดวงจันทร์ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
ว่าไง มาวาทาริ แปลกจัง เดี๋ยวนี้มีเครื่องบันทึกเสียงขายอยู่ด้วยเหรอ ขอนั่งข้างๆได้ไหม
อะมาเรีย นี่คือของต่างหน้าจากแม่น่ะ
เดี๋ยวนี้อาหารที่นี่อร่อยขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะ ไม่มีเหตุผลให้อยากกลับโลกเลย
นี่มาเรียคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงไหม
เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยเหลือเกินนะ เมื่อก่อนก็เคยมีแบบสอบถามแบบนี้สำหรับนักบินอวกาศอยู่ด้วย แทบทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่ามีอยู่แน่นอน แต่ว่าไม่ใช่ในระบบสุริยะ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนเห็นพ้องต้องกัน ถ้ามีจริงๆ คงอยู่นอกจักรวาลไกลออกไปเลยอะเนอะ
มาเรียมานี่หน่อย
เอ๊ะอะไรกันเนี่ย
มาเรียเป็นคนดี แม้แต่กับคนอย่างฉันก็ทำดีด้วยเหมือนกัน แล้วทำไมฉันถึงได้ปิดเงียบเรื่องสิ่งนั้นกันนะ ทั้งที่ควรจะเป็นรายงานการค้นพบอันยิ่งใหญ่แท้ๆ ไม่มีใครที่พึ่งได้เลยสินะ ฉันน่ะ หรือว่าเป็นเพราะรู้สึกสงสารสิ่งนั้นเหรอ หรือเป็นเพราะความเห็นใจ บันทึกดวงจันทร์ ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ ได้ตั้งชื่อสิ่งผิดปกติว่า ไอโอ มีความหมายว่าพระจันทร์สีขาว
แบบว่าสุดยอดไปเลย รู้สึกดีใจสุดๆไปเลย นี่คือของขวัญที่มีให้กับเพื่อนสินะ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลยล่ะ
ก็จนถึงตอนนี้ไม่มีเหตุผลให้มีคำแยกตัวเองจากผู้อื่นนี่นะ
เพราะเป็นผู้สันโดษเดียวดายแหละเนาะ
ตามที่ได้สัญญาไว้ ฉันจะเล่าเรื่องของโลกให้เอง นี่คือป่าเป็นที่อาศัยของมีชีวิตหลายชนิด
โอ้ ป่า เขียวขจีเลย
ส่วนนี่คือทะเลเป็นที่อาศัยของปลาและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมบางชนิด มันกินพื้นที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของโลกล่ะ
เอ๋ ทะเล สีฟ้าๆนี่เอง แล้วมนุษย์ล่ะ มนุษย์อาศัยอยู่ในที่แบบไหน เป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันเหรอ อะ เหมือนว่านายจะไม่ชอบสินะ อาวทาริ นายชิงชังมนุษย์งั้นเหรอ
ไอโอ เธอน่ะเดินทางไปทั่วจักรวาลตามลำพังก็จริง คนจะรู้สึกโดดเดี่ยวน่าดูเลยสิ แต่ฉันน่ะกลับโดดเดี่ยวทั้งที่อยู่กะท่ามกลางมนุษย์คนอื่น มนุษย์น่ะไม่ได้จิตใจงดงามกันไปหมดทุกคนหรอกนะ
เอ๊ะ นาวทาริ รู้ไหมว่าฉันรู้สึกยังไงที่เดินทางไปทั่วตามลำพังน่ะ ไม่รู้สึกอะไรเลย ความโดดเดี่ยวที่แท้จริง ฉันได้สัมผัสมันหลังจากที่ได้ค้นพบโลก ความรู้สึกของฉันเหมือนกับบางอย่างที่คล้ายความเศร้า ความเหงา มันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีผู้อื่น ถึงจะเสียใจในเรื่องของมาวาทาริก็เถอะ แต่ฉันน่ะรักมนุษย์นะ สำหรับฉันแล้วทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับปาฏิหาริย์เลย สักครั้งก็ยังดี ฉันอยากจะไปที่นั่นจังนะ ช่างน่าหดหู่ใจจริง
ฉันเข้าใจความรู้สึกนั้นนะ ฉันเองก็อยากเห็นจักรวาลกับตาตัวเองดูสักครั้งเหมือนกัน
พวกเราต่างก็มีความฝันที่เป็นไปไม่ได้สินะ
ไอโอกับฉันได้แลกเปลี่ยนความรู้ตั้งแต่วันนั้น สำหรับฉันแล้วมันช่างน่ายินดีเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำ ความปรารถนาต่อโลกที่ไอโอมียังคงไม่จางหาย แต่ว่า สองปีต่อมาไอโอก็ไม่ได้แสดงความเหงาออกมาให้เห็นอีก
มาวาทาริ นายพร้อมจะไปกับฉันหรือยัง อ่า มาแล้ว การเดินทางของฉันอันตรายเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์อยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นฉันจึงจะแบ่งร่างกายของฉัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้กับนาย แบบนั้นแล้วร่างกายของนายจะค่อยๆปรับตัวให้เข้ากับจักรวาลและมีชีวิตอยู่ไปชั่วนิรันดร์
ไอโอ นี่เธอ
นี่ไม่ใช่การตัดสินใจง่ายๆ ฉันจะรอคำตอบคือพรุ่งนี้นะ อ่า ดาวหางไม่เคยดูสวยงามเท่านี้มาก่อนเลย
ทิ้งโลกแล้วไปกับไอโอออกผจญภัยไปทั่วทั้งจักรวาล เพื่อการนั้นแล้วฉันได้เตรียมใจไว้พอหรือยัง
แล้วตัดสินใจได้หรือยังล่ะ
อ่าฉัน
มาวาทาริ นายอาจไม่รู้ตัวมาก่อน เวลาที่นายเล่าเรื่องของโลกให้ฉันฟัง นายน่ะดูมีความสุขมากเลยล่ะ เพราะแบบนั้นพอฉันได้ฟังเลยมีความสุขไปด้วย ไม่ว่ายังไงนายก็รักโลกอย่างแน่นอน แม้จะโดดเดี่ยวแค่ไหนนายก็ยังรักมัน
ต้องจากกันแล้วเหรอ
อ่า ต้องจากกันแล้วล่ะ ลาก่อนนะ เพื่อนเพียงคนเดียวของฉัน ไม่กี่ปีที่ผ่านมาราวกับฝันไปเลยล่ะ ความทรงจำพวกนี้จะคงอยู่ไปชั่วนิรันดร์ เพราะมันคือเหตุผลให้ฉันมีชีวิตต่อไปยังไงล่ะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ สหายผู้ร่วมแบ่งเบาความโดดเดี่ยวให้กัน อย่าตายนะมาวาทาริ
ละร่างกายของฉันเอามันไปซะร่างกายของฉันเข้าได้กับบรรยากาศของโลกสินะเคยบอกว่ายึดร่างได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ถึงคิดอะไรบ้าๆแบบนั้น หลังจากที่ฉันยึดร่างกายของนายไป สติของนายก็อยู่ในสภาพคล้ายโคม่า แต่ถึงอย่างนั้น ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่งนายจะตื่นขึ้นมา จนกว่าจะถึงตอนนั้น ฉันจะดูแลร่างกายของนายให้เอง ไว้เจอกันใหม่นะ มาวาทาริ บันทึกโลกศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ผู้บันทึกไอโอ อ่า มาวาทาริ วันนี้โลกก็ยังดูงดงามเช่นเคยนะ
ว้าว ว้าว สติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ อ๋อ อันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกม เล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลย งานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ